ลูกหัวไวสัญญาณเด็กฉลาด แม่จะรู้ได้ยังไงต้องมาฟังค่ะ ข้อแรกเลย ลูกมีความจำดี สามารถจดจำเหตุการณ์ที่ผ่านมาได้ เช่นของเล่นถูกซ่อนไว้ที่ไหน 2. ลูกจ้องมองสิ่งของอย่างครุ่นคิด สามารถใช้ความคิดได้อย่างลึกซึ้ง ซึมซับทุกอย่างที่อยู่ใกล้ตัว 3. ลูกมีความสามารถในการเชื่อมโยง สามารถสรุปเรื่องราวได้จากการกระทำเช่นเห็นคนทำแซนด์วิชก็จะดูได้ว่าคนนั้นหิว 4. ลูกชอบอยู่กับคนที่มีอายุมากกว่า ให้ลูกเรียนรู้เรื่องไกลตัวมากขึ้น พัฒนาความรู้ของลูกได้อย่างดี 5. ลูกมีบุคลิกที่ชัดเจน พัฒนาทักษะการเข้าสังคมได้ 6. แสดงอารมณ์ออกมาเก่ง เด็กที่ฉลาดมักจะแสดงอารมณ์ออกมาได้เก่งนะคะ 7. ลูกมีพลังงานเยอะ งานเหลือเฟือชอบวิ่งไปวิ่งมา
เด็ก
ซนคือเด็กฉลาดค่ะ อย่างสุดท้ายลูกมีงานอดิเรกที่ชอบ บอกได้ถึงพรสวรรค์ที่ลูกมีติดตัวมาสนใจด้านศิลปะหรือชอบกีฬา
เช่น